กิจกรรมการศึกษาวิชา potion กิจกรรมที่จะนำพาเพื่อนๆไปเสพกันครับผม เสพ potion นั่นเอง เสพ potion เพื่อเสริมพลังให้กับตัวละคร แล้วไปตี monster ใน dungeon กัน รวบรวมคะแนนมาแลกรับเพชรทำยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคย กับกิจกรรมนี่เลยครับผม การศึกษาวิจัย potion ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีระยะเวลาทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยเกิน สามสิบ ขึ้นไป แล้วก็สำเร็จ quest เทพเจ้าลาก่อนเทพโบราณนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ขอให้ไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับผม ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร คุณสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้เลยนะ เข้าไปที่เว็บไซต์เขากรอก ยู ไอ ดี แล้วก็โอนเงินให้เขาแล้วก็เติมเงินได้แล้วครับ สามารถเติมได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ อย่างเช่นเพื่อนๆมี ยู ไอ ดี ผมเนี่ยก็เอาไปเติมให้ได้เลยเหมือนกันครับ เอาไว้เติมให้คนอื่นก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมไปเติมกันนะครับ โอเคครับ กลับมาที่กิจกรรมของเราครับ ในตอนเริ่มต้นให้เพื่อนๆนะครับ กดไปยัง quest ได้เลย ดูเหมือนว่าเจ้าทีมิอัสที่เมืองมอนสแตทเนี่ยจะมีปัญหาอะไรอีกแล้วอ่าเราก็กดนำทางมาเลยครับ ไปที่เมืองมอนสแตทแล้วก็มาหาคุณทีมิอัสครับพอมาคุยกับทีมิอัสนะครับ ทีมิอัสเนี่ยกำลังศึกษาวิจัยเกี่ยวกับ Smolder Sleet Elixir หรือว่ายาตัวใหม่นะครับ ที่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองหลีเย่ แล้วยาตัวนี้สามารถเพิ่มพลังให้แก่ผู้ใช้ได้ครับ หรือว่าเขาใช้คำว่าเป็นน้ำหอมปลุกตัวตนน่ะ ก็คือพาทุกคนไปเสพครับผม แต่ทีมิอัสเนี่ยทำไม่สำเร็จครับ เขาต้องการเบาะแสเกี่ยวกับตัวของยาตัวนี้เพิ่ม โดยที่จะไม่ไปถามคุณอัลเบโดหรือว่าซูโคสเลย เขาจะศึกษาด้วยตัวเอง เราเลยไปหาเบาะแสต่อครับที่เมืองหลีเย่ครับ จากนั้นเรามาถามบริเวณในเมืองหลีเย่ครับว่ามีใครรู้จักตัวของ Elixir Artificer ไหม แต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักเลย แล้วก็มาจบที่พนักงานร้าน Scent of Spring หรือว่าพนักงานร้านน้ำหอมหญิงเอ๋อนั่นเองครับ ปรากฏว่าหญิงเอ๋อนี่แหละครับคือ Elixir Artificer นะครับหรือว่าผู้สร้างเจ้าน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะ แต่หญิงเอ๋อเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยมารู้ความลับเฉยเลยว่าฉันเป็นคนที่สร้างน้ำยาพวกนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ยาอะไรศักดิ์สิทธิ์หรือว่ายาที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุแต่มันเป็นน้ำหอมโบราณประเภทหนึ่งครับ ซึ่งพอทีมิอัสรู้ความจริงเนี่ยก็แอบผิดหวังเล็กๆเหมือนกัน อ้าว หัวข้องานวิจัยของฉันโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เรากับทีมิอัสเนี่ยก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเจ้าวิชาสร้างน้ำหอมโบราณตัวนี้ครับ จากนั้นทุกคนก็พากันมาที่แท่นเล่นแร่แปรธาตุนะครับ แล้วก็ลองทดสอบนะครับ ในการสร้างเจ้า Smolder Sleet Potion นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับเจ้า Elixir ที่เขาตั้งใจจะทำก่อนหน้านี้ พูดง่ายๆว่าก็คือสอนทำน้ำหอมขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าต้องการหนูทดลองยาครับ แล้วเราก็ตบปากรับคำเช่นเดิมครับว่าเดี๋ยวจะลองเสพให้นะ เดี๋ยวจะลองเสพ ซึ่งยาพวกนี้ก็จะมีผลกับเราครับ ให้เราเนี่ยมีความสามารถต่างๆเพิ่มขึ้นครับ แล้วสถานที่ทดลองที่เราจะไปเนี่ยหญิงเอ๋อก็บอกว่าในบริเวณหลีเย่เนี่ยเหมือนจะมี dungeon อะไรเกิดขึ้นครับ ให้เราไปทดลองที่นั่นได้เลย เราก็เลย warp ไปต่อที่ dungeon กันครับ นี่เลยมันก็จะขึ้นเป็น dungeon แบบนี้ครับ ก็ใน dungeon แรกเนี่ยจะชื่อว่าฝุ่นธุลีในแดนร้างครับ เพื่อนๆสามารถ teleport ไปยังจุดนั้นได้เลยนะ ไม่ต้องเดินไปเองนะครับ พอเดินมาถึงแล้วเพื่อนๆจะเจอประตูแบบนี้นะ ก่อนเราจะไปเริ่ม dungeon กัน เรามาอธิบายกิจกรรมนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในหน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะ กดไปที่รายละเอียดกิจกรรมครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดแล้วหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมนี้จะเปิดทุกๆสองวันนะครับ มีทั้งหมดสาม phase ด้วยกัน ผมขอเรียกในทั้งสามอันนี้นะครับว่าทั้งสามด่านนะครับผม ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยจะแบ่งเป็นด่านย่อยไปอีกนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกดเข้าท้าทายไปเนี่ยมันจะมีด่านย่อยลงไปอีกสี่ด่านครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับ monster ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะต้องผ่านในระดับ Silver ทั้งสี่อันนะครับผม แบบบรอนซ์แบบ silver แล้วก็แบบ gold นะครับ เพื่อนๆจะต้องผ่านระดับกลางเนี่ยทั้งสี่อัน เพื่อนๆก็จะได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะสำหรับสายที่ต้องการเก็บคะแนนแบบเต็มๆเนี่ยก็จะต้องผ่านถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการได้คะแนนมาจากการลงไปลงจริงกันเลยครับ โอเคเพื่อนๆกลับมาที่หน้าตัวของ dungeon นะ กดคุยกับ dungeon เข้าไปเลยครับ มาเริ่มกันที่คำอธิบายกิจกรรมกันต่อครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็จะเป็นการต่อสู้ แล้วก็จะมีการต่อสู้ที่สามารถบันทึกการต่อสู้ของเราไว้ได้ แล้วเราก็สามารถ reset การทดลองของเราได้ด้วยครับ สาเหตุที่เราจะต้อง reset นะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวละครทดลองฟรีให้เราด้วยนะ ซึ่งตัวละครทดลองฟรีเนี่ยเขาจะให้เราใช้แค่ในสี่ด่านนี้ก็คือเลือกไปใช้เลยครับ ตัวไหนใช้แล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่าพักจากการต่อสู้ครับ อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวละครของเขาเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นเก่านะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ใช้ตัวละครของที่เขาให้มาแบบด่านละตัวด่านละตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ อย่ารีบใช้ทั้งหมดในตั้งแต่ด่านแรกนะ ถัดมาครับในแต่ละด่านเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า potion ครับผม ซึ่งเจ้า potion ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยเสริมความสามารถของเราในการลง dungeon พวกนี้ครับ และการคำนวณคะแนนจะแบ่งออกมาเป็นสามระดับนะครับ แบบทองแดง แบบเงิน แล้วก็แบบทองครับ ซึ่งแบบทองเนี่ยจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สอง พันห้าร้อย คะแนนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในด่านที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้อีกนิดนึงอยากให้เพื่อนๆอ่านครับ คือกระแสพลังผิดปกติตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี buff เล็กๆน้อยๆให้เราด้วยนะ ในแต่ละด่านนะครับผม ซึ่งในด่านที่หนึ่งเนี่ยกระแสพลังผิดปกติก็จะเหมือนกันหมดเลยนะ โดย buff นี้นะครับจะเกิดเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเราจะได้พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาสูงสุดถึงหก stack ด้วยกันครับแล้วตอนที่เรามีสาม stack นะครับ เราสามารถได้ฟื้นฟูพลังงานของตัวละครเพิ่มมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วด้านล่างอีกนิดนึงครับ ตัวนี้เลย เราสามารถปรับระดับความยากของด่านให้เพิ่มขึ้นได้ สำหรับใครที่พอจะมีตัวละครอยู่บ้างนะ ผมค่อนข้างเชียร์ให้ปรับเป็นคูณ สองจุดห้า ได้เลยครับ dungeon นี้ไม่ยากเท่าแผ่นควบคุมพลังงานทุกคน มันพอเล่นได้อยู่ ถัดมานะครับ มาในส่วนของการเลือกตัวละครแล้วก็การเลือก potion ครับ ก่อนที่เราจะไปเลือก potion กันนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวละครที่เพื่อนๆต้องการจะเล่นก่อนนะอ่ะสมมุติว่าผมจะต้องการเลือกทีม เราก็สามารถเลือกตัวละครตัวของตัวเองได้นะ แล้วก็เลือกตัวละครของเขาไปผสมได้ครับ สมมุติว่าทีมที่หนึ่งผมขอเป็นแบบไรเดน ปู คาซึฮะนะครับ ผมอยากใช้ตัวละครของเขาสักหนึ่งตัวนะ ผมจะใช้คาซึฮะของเขาไม่ใช้คาซึฮะของผมเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งขอเป็นอ่ะเบนเน็ตแล้วกันครับ แล้วเราก็มาติดตั้ง potion กัน ตัวนี้ตัวของ potion เพื่อนๆเนี่ยก็เลือกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครอะไรมานะ แล้วก็มาเลือก potion ที่เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆครับ อย่างเช่น potion ขวดนี้นะครับ เพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ potion ขวดนี้ครับ หลังจากใช้ท่าไม้ตายไปแล้วนะครับ การโจมตีปกติต่างๆจะแรงขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีปกติของตัวละครทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้นมาเป็นขวดที่สามอ่ะผมขอใส่เป็นสามขวดนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มท้าทายกันเลยครับ กดเริ่มท้าทายครับ ในด่านแรกเนี่ยผมได้คะแนนมาอยู่ที่ เจ็ดพัน สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะ ขอแค่ สองพันห้าร้อย เลยครับ อ่ะเราก็กดบันทึกไปเลยครับ สำหรับถ้าเกิดว่าเราพอใจกับการลงด่านนี้ของเราเราก็กดบันทึกไปครับ ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยจะมีผลต่อเนื่องกันนะ มาต่อกันที่ขั้นที่สองของด่านแรกครับ ก็กดเข้าท้าทายไปได้เลยครับอ่าเห็นไหมว่าตัวละครคาซึฮะเมื่อกี้ผมพาเขาไปลงเขาก็จะลงไม่ได้แล้วนะครับ รวมไปถึงตัวละครในทีมเมื่อสักครู่นี้ก็ลงไม่ได้แล้วนะ กดติดตั้งยาครับ เห็นไหมเพื่อนๆ สิ่งที่จะต้องระวังนะครับ ว่ายาก็โดนล็อกไปเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลือกยากันดีๆนะ เลือกยาที่ต้องการแล้วก็กดเริ่มท้าทายเหมือนเดิมครับ ก็ต่อสู้วนไปแบบนี้นะเพื่อนๆ ด่านที่สองผ่านแล้วกดบันทึกครับ ต่อเลยนะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆมาถึงในขั้นที่สามตรงนี้นะครับ กดเข้าท้าทายไปนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวละครที่พักจากการต่อสู้ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะกลับมาใช้งานได้ครับ แต่ว่าขั้นที่สองเนี่ยจะเป็นอยู่ในสถานะพักการต่อสู้ครับ แต่ในส่วนของยานะครับผมไม่ว่าจะเป็นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็บริหารการเลือกตัวละครกันดีๆนะ เริ่มท้าทายด่านที่สามครับ เรียบร้อยครับสำหรับด่านที่สามได้มาอีก ห้าพันห้าสิบเอ็ด คะแนนครับ แล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ อันที่สี่เรียบร้อยแล้วครับผม กดบันทึก มาที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่รายละเอียดกิจกรรมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านี่เลย ถ้าเราผ่านทั้งสี่ด่านในระดับ Silver หรือว่าสูงกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการได้รับของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมเนาะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องได้รับแบบทองเลยนะครับผมทั้งหมด สี่ อันเลยนะ แล้วก็จะต้องมีคะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม ของผมเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะ จากนั้นเราก็กดรับของรางวัลกันได้เลยครับ นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสำหรับวันแรกครับ สรุปกิจกรรมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้การศึกษาวิจัยโพชั่นนะ รายละเอียดของเขาจะแบ่งออกมาเป็น สาม ด่านนะครับ ในแต่ละด่านจะมีดันย่อยในด่านนั้นเป็นเรียกว่าขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะลงทั้ง สี่ ขั้น ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมีการใช้ตัวละครร่วมกันเล็กน้อยในขั้นก่อนหน้า แล้วก็มีการใช้โพชั่นนะครับ ร่วมกัน ถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วก็ห้ามใช้อีก คะแนนของทั้งด่านเลยทั้ง สี่ ขั้นเนี่ยจะถูกคำนวณมาเป็นคะแนนการทดลองตรงนี้นะ สองหมื่นสี่พัน ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้รับของรางวัลของกิจกรรมนี้ สั้นๆ ง่ายๆเท่านี้เลยครับ เพชรที่เราจะได้รับจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ด้วยกันครับ กับของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยนะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมการศึกษาวิจัยโพชั่นแล้วครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะนำพาเพื่อนๆมาเสพโพชั่นกันครับ เพื่อนๆ เสพกันแต่พอเหมาะนะครับผม เสพกันแต่พอควรนะครับผม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบให้ผมมาอัปเดตกิจกรรมกันบ่อยๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็คุณน้าเฉินเหอก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.